อ่ะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน the eighteenth September twenty twenty-five วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์ เกี่ยวกับคุณศัพท์ที่มีความหมายตรงกันข้ามนะ เช่น สั้นยาวอย่างเงี้ย สูงต่ำ สูงเตี้ยอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ เราจะเรียนคำที่ตรงกันข้ามกันนะ โอเคนะ อ่ะ โอเคครับ ดูคำแรกเห็นไหม เห็นหนังสือไหม เห็นไหมครับ เห็นหนังสือไหม อ่ะ อ่านตามพระอาจารย์นะ
ไม่ได้ยินครับ
tall ฮะ ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
โท
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เร่งเสียงก่อน แป๊บเดียว โอ้ เสียงเบา
ได้
เสียงเบา เดี๋ยวแป๊บเดียวอาจารย์
ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
ได้ยินเลยนะ โอเคครับ โอเคครับ อ่ะ อ่านเร็ว
ได้ยินแล้วครับ
tall อ่านเร็ว tall
โคน
tall แปลว่า สูง
โคน
tall
สูง
สูง ตรงกันข้ามกับคำว่า
โค
short
สูง
short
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 short เตี้ย
short
เตี้ย short
เตี้ย
short tall tall สูง tall สูง short
คอนสูง short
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 short เตี้ย
short เตี้ย
โอเคครับ long
long
long long ยาว short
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 สั้น สั้น
สั้น สั้น
long long short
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 large
ลา
large
ลา
large
ลา
large แปลว่าใหญ่ คำว่าใหญ่ในภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำครับ คำที่หนึ่งคือ large
ลา
คำที่สองคือ big
big
big ใหญ่ครับ นั้นคำว่าใหญ่ในภาษาอังกฤษมีสองคำ large
ลา
big large
big
large
ลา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 
big
ลา
big
big
ใหญ่
big
small Small
Small.
Title
Small.
โอ้เมื่อกี้พูดผิดพูดผิด
Title.
มาอ่านผิดอาจารย์อ่านผิดเอาไหม Little little
Little.
Small
Little.
Small
Small.
Little
Small.
Little
Little.
แปลว่าเล็ก
Little.
เล็กคำว่าเล็กในภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำหนึ่ง small
Small.
Small
Small.
คำที่สองคือ little
Little.
Little
Little.
Little
Little.
Large
Long.
Big
Big.
Small
Small.
Little
Little.
Large
Large.
Big
Big.
Small
Small.
Little
Little.
High
High.
High สูง
สูง
High สูง
High สูง
Low
Low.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 
ต่ำ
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 ดำ
Low
Low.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 
ต่ำ
ต่ำ
High
High.
สูง
สูง
High
High.
Low Low
Low.
High
High.
High
High.
สูง Low
Low.
ต่ำ
Low. ต่ำ
ต่ำ โอเค Heavy
Heavy.
Heavy
Heavy.
อ้วน
อ้วน
Fat Fat for fun Fat อ้วน Heavy Heavy Fat Fat Heavy
Heavy.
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 Fat
Fat.
อ้วน
อ้วน
Thin
In.
Thin
Thin.
ทอทงสระอินอหนู Thin
Thin.
Thin
Thin.
Skinny
Skinny.
Skinny
Skinny.
Skinny
Skinny.
ผอม
ผอม
Thin
Thin.
ผอม
ผอม
Skinny
Skinny.
ผอม
ผอม
Heavy Heavy อ้วน Heavy Heavy อ้วน Fat Fat อ้วน Thin ผอม Skinny
ผอม
ผอม
Skinny ผอม
อ่ารู้สึกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ไม่เสถียรนะ ขาดขาดให้หายนะ
ครับ ใช่ครับ
อืม Heavy
Heavy.
Heavy
Heavy.
หนัก
นาม
หนักหนัก หนัก รู้จักหนักไหม
หนัก
หนักก็คือไม่เบาอ่ะ
รู้จักครับ
ไม่เบาอ่ะ หนักมาก ของมันหนักอ่ะ Heavy
Heavy.
หนัก
หนัก
Light
Light
เบา
เบา
Light
Light
เบา
เบา
Heavy
Heavy.
หนัก
หนัก
Light
Light
เบา
เบา
Heavy
Heavy.
Light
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 Heavy
Heavy.
โอเค Loose
Loose.
Loose
Loose.
หลวม
หลวม
หลวมก็เช่นกางเกงเราซื้อมาตัวใหญ่จนเกินไป เอามาใส่มันก็หลวมใช่ไหมครับ แล้วเรียกว่าหลวม มันไม่คับนะนะ มันหลวม Loose
Loose.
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 หลวม
หลวม
Tight
Tight.
Tight
Tight.
คับ คับ
คับ คับ
Tight
Tight.
Tight
Tight.
คับ
คับ
Loose
Loose.
หลวม
หลวม
Fast
Fast.
Fast
Fast.
เร็ว fast นะ อ่านว่า fat ก็ได้นะ fat fat ก็ได้นะ อเมริกันอ่านว่า fat คนอังกฤษอ่านว่า fast
Fast.
Fast
Fast.
Fast
Fast.
เร็ว
เร็ว
Slow
Slow.
ช้า Slow
Slow.
Slow
Slow.
ช้า
ช้า
Yeah. Straight.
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 ตรง ตรงเช่นตรงไป
ตรง
ตรง straight
Straight.
โอ้เอาใหม่ straight
Straight.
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 ต่อเต่าออกเสียงเป็นต่อเต่า T ตัวนี้ออกเสียงเป็นต่อเต่าครับ Straight.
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 ตรง
ตรง
Crook
Close.
Crook
Close.
ลอกิลอลิงรอเรือก้ำอาเท่ากับรอเรือ อ่านให้มีเสียงก็รอก้ำ Crook
Close.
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 คด มันไม่ตรงมันคดอ่ะเขียวคดเขียวเลี้ยวไปมา
คด
คดเขียวนะ Crook
Close.
คด
คด
Straight.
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 ตรงไป straight.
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 ตรง Curly
Curly.
หยัก หยัก หยักก็เช่นทรงผมล่ะทรงผมบางคนเนี่ยทรงผมตรงแบบผู้หญิงบางคนมีผมยาวแล้วก็ตรงเลยว่า
ยาก
straight Straight นะ
Straight.
บางคนนี้
Straight.
ผมเป็นหยักหยักเป็นขดขดเป็นคลื่นแม่น้ำอ่ะแล้วเรียกว่า curly
Curly.
Curly เป็นหยักเป็นหยักหยักเป็นม้วนม้วนไม่ตรงอ่ะเข้าใจไหมครับ
Curly.
เป็นม้วนม้วนอ่ะ
ครับ
Curly คือมันเป็นม้วนม้วนมันก็ทรงผมเป็นม้วนม้วนอ่ะนะ Curly
Curly.
หยัก
หยัก
Straight.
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 ตรง
ตรง
เช่นทรงผมเป็นต้นนะสมมติ straight hair ผม
Straight hair.
ผมผมตรง Curly hair
Curly hair.
ผมหยิก
ผมหยิก
ผมหยิกครับ ผมหยิกหรือผมหยักก็ได้นะ
ผมหยิก
Wide
White.
Wide
White.
Wide แปลว่ากว้าง Wide แปลว่ากว้าง
กว้าง กว้าง
Narrow.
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 Narrow ว่าแคบ เช่นแม่น้ำ
แคบ
แม่น้ำแคบ แม่น้ำไม่กว้างเงี้ย ห้องแคบเงี้ย ห้องแคบ
ห้องแคบ
ใช่ ห้องไม่กว้าง แคบเราเรียกว่า narrow.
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 Wide.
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 กว้าง
กว้าง
กว้าง Wide.
กว้าง Wide.
Narrow.
Narrow.
แคบ
แคบ
โอเค Thick Thick.
Thick.
Thick ทอธงสลี
Thick
คอควาย
ประตู
Thick.
Thick.
Thick หนา
Thick
Thick
หนา
หนา
Thick
Thick.
หนา
Thick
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 หนา
Thick หนา
Thin Thin.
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 บาง
บาง
Thin.
Thin.
Thin. Thin บาง
Thin บาง
Thick.
Thick.
Thick หนา
Thick หนา
อ่ะโอเค อ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านตามพระอาจารย์ Tall.
Tall.
Short.
Short.
Long.
Long.
Short.
Short.
Large.
Large.
Big.
Big.
Small.
Small.
Little.
Little.
High.
High.
Low.
Low.
Heavy.
Heavy.
Fat.
Rare.
Thin.
Thin.
Skinny.
Bikini.
Heavy.
Heavy.
Light.
Light.
Loose.
Low.
Tight.
High.
Fast.
Fast.
Slow.
Slow.
Straight.
Tap.
Crook.
Close.
Straight.
Trap.
Curly.
Curly.
Wide.
Wide.
Narrow.
Narrow.
Thick.
Thick.
Thin.
Thin.
โอเค มาหน้านี้โอ้โหอ้าวเห็นไหมเห็นหนังสือนะ ต่อไป Dark.
Dark.
Dark ดอเด็กสระอากอไก่ Dark.
ตาม
Dark.
ดาม
Dark.
ดาม
Dark ว่ามืด มืด
มืด
เวลามันมืดแล้วนะ dark ตรงกันข้ามก็ว่า light
Light
มีแสงสว่าง
มีแสงสว่าง
light light
Light
แสงสว่าง
Light แสงสว่าง
dark มืด
ยาน
มืด new
มิว
new
นิ้ว
กะโอขอไปพูดผิด new ใหม่
นิวมา
old
โอน
เก่า
เกา
old
โอน
เก่า
เก่า
new
New
ใหม่
ใหม่
young
ยัง
หนุ่ม
หนุ่ม
old
โอน
แก่
แก่
เราเห็น old สองคำครับ old ถ้าใช้กับสิ่งของ แปลว่า แปลว่าอะไร ถ้าใช้สิ่งของ ฮะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเก่า old ถ้าใช้กับคนแปลว่าแก่
เก่า
เกิดมานาน โอเคไหม ต่อไป good สระอุ good อ่านเร็ว โทรศัพท์ขึ้นหายอีกแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ไม่หาย ที่กรุงเทพฝนตกเหรอ
ไม่ครับ
ไม่ตกเหรอ อืมทำไมไม่
เน็ตไม่เคยดีครับอาจารย์
เออเนี่ยไม่ค่อยดี อ่ะ
ครับ
เอาใหม่ ยัง
ยัง
หนุ่ม
หนุ่ม
โอน
โอ
แก
น
่
แก่
good
Good
สระอุ good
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 ดี
ดี
bad
Bad
เลว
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 bad
Bad
hot
Hot
ร้อน
ร้อน
cold
Cold
หนาว
หนาว
hot
Hot
cold
Cold
soft
Soft
นุ่ม เช่นสำลีนุ่มที่นอนนุ่ม
นุ่ม
นุ่ม soft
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 นุ่ม
นุ่ม
hard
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 แข็ง
แข็ง
ใช่ อันนี้เราเรียนคำตรงกันข้ามกันนะครับนะ ถ้ามีนุ่มก็ต้องมีแข็งนะ easy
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 ง่ายง่าย
ง่ายง่าย
difficult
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 ยาก
จา
difficult
Difficult
ยาก
ยา
Hard.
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 ยาก
ยา
ยาก เช่น เราไปสอบแล้วข้อสอบออกยากอย่างนี้ เราพูดว่า very hard หรือ very difficult difficult โอเค ต่อไป smooth.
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 สมมุติว่าเรียบร้อย ราบเรียบ มันเรียบนะ
ราบเรียบ
พูดจากถนนก็คือมันเรียบ smooth
เรียบ
เรียบ
Smooth เรียบ
smooth เรียบ smooth เรียบ
Smooth Smooth เรียบ
rough
Rough
rough ขรุขระ
Rough ขรุขระ
อ่ะอาจารย์หลับเฉยเลย ไม่เป็นไรเนี่ย อาจารย์อาการหนักอันนี้ smooth.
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 เรียบ
เรียบ
Rough.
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 ขรุขระ
ขรุขระ
ไม่เรียบ
ไม่เรียบ
Neat.
Neat.
เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบ
Neat.
Neat.
Messy.
Messy.
ยุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิง
สกปรก
สกปรก
เลอะเทอะ
เลอะเทอะ
Messy.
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 ยุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิง
นะ messy ก็คือเป็นคนที่เลอะเทอะนะเลอะเทอะ ตรงกันข้ามกับว่า neat neat ว่าเรียบร้อยเป็นระเบียบ Neat.
Neat.
Messy.
Messy.
Clean.
Clean.
สะอาด
สะอาด
Dirty.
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 สกปรก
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 Clean.
Clean.
สะอาด Clean.
Clean สะอาด
สะอาด Dirty.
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 สกปรก
สกปรก
นะถึงไหนแล้วนี่ Noisy.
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 มีเสียงดัง
มีเสียงดัง
Noisy.
Noisy.
มีเสียงดัง
มีเสียงดัง
Loud. มีเสียงดัง
Loud.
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 เสียงดัง
เสียงดัง
ตรงกันข้ามก็ว่า quiet.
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 Quiet เงียบ
Quiet เงียบ
Yes. Married
Married
แต่งงานแล้ว Married
แต่งงาน Married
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 แต่งงานแล้ว Married
Married
แต่งงานแล้ว Single
Single
Single โสด
So
Single
Single
โสด
So
Single โสด
Single โสด
Married
Married
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
Rich
Rich
รวย Rich
รวย Rich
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 รวย
รวย
Wealthy Wealthy
Wealthy
เหมือนกันกับเมื่อกี้นี่แหละครับ wealthy คือคือความร่ำรวย มีฐานะเออ wealthy นะ ตรงกันข้าม poor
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 ยากจน อ่ะ อ่านอีกรอบหนึ่งครับ dark
Dark
light
Light
new
New
old
Old
young
จำ
old
Old
young
จำ
ไม่ใช่พูดผิด good
Good
good สระอุ good
Good
good ดี
Good
bad
Bad
เลว hot
เลว Hot
ร้อน cold หนาว
Cold
soft นิ่ม
Soft
นิ่มนุ่มนุ่มนิ่ม
นิ่ม
hard
Hard
แข็ง
แข็ง
Easy
Easy
ง่าย
ง่าย
Easy
Easy
ง่าย
ง่าย
Difficult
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 ยาก
ยาก
Hard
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 ยาก
ยาก
Smooth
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 Smooth แปลอะไรครับบอกอาจารย์ดิ
ศีรษะ
ไม่ใช่ ฮะ Smooth คือ
Smooth
เรียบ
เรียบขรุขระ
อืม เรียบ ตรงกันข้ามก็ว่า rough rough แปลว่าขรุขระ Smooth เรียบ เรียบร้อยอ่ะ คำที่สองขวามือ rough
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 Smooth
Smooth
เรียบ
เรียบ
Rough
Rough
ขรุขระ
ขรุขระ
Neat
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 เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบ
Messy
Messy
ยุ่งเหยิง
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 โอเค Messy
Messy
Clean
Clean
สะอาด
สะอาด
Dirty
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 สกปรก
สกปรก
Noisy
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 เสียงดัง
เสียงดัง
Good
Good
ดี
ดี
Quiet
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 อ่า quiet เงียบ
Quiet
เงียบ
เงียบ
Married
Married
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
Single
Single
โสด
โสด
โอเค พอยังไหมพอยัง
พอแล้วครับ
โอเคเนาะ โอเคเนาะ เจอกันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับอาจารย์ปิดเสียงแล้วนะ
ครับครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ